สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็มีสมาชิกในแฟนเพจของ Yellow การบัญชีนะครับ ก็เข้ามาแสดงความเห็นมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะฮะผมคิดว่าประสบการณ์นี้น่าจะเป็นประโยชน์กับนักบัญชีอีกหลายๆท่าน ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ท่านนี้เนี่ยก็ เคยมาบอกผมนะฮะ บอกว่า คลิปอาจารย์แต่ละคลิปโดนๆทั้งนั้นเลยค่ะ หนูทำงานโรงงานพนักงานบัญชี เงินเดือนประมาณ 10,000 กว่าบาท ต่อมาได้ออกไปทำงานอยู่ในสำนักงานบัญชีได้เงินเดือนแค่เพียง 7,000
อืม
ทำงานได้ปีหนึ่งก็ออกมาเป็นพนักงานบัญชี ในบริษัทแห่งหนึ่งได้เงินเดือน 16,000 แต่ตอนนี้ออกมารับทำทุกวันนี้ยังมั่นใจเลยว่าจะรับทำได้ไหม อ้าว คือยังไงเนี่ย
ไม่มั่นใจหรือมั่นใจคะเนี่ย
เขาเขียนยังมั่นใจอ่ะ น่าจะเขียนว่ายังไม่มั่นใจมากกว่า แต่ตอนนี้มารับทำบัญชีอิสระแล้ว ว่าง่ายๆนะฮะ
อ่าฮะ สรุปก็คืออยู่ในโรงงานเป็นพนักงานบัญชีมาก่อนได้เงินเดือนหมื่นกว่าบาทซึ่งกว่านี้น่าจะกว่าต้นๆใช่ไหมคะแล้วก็ลาออกมามาอยู่ในสำนักงานบัญชีได้ปีหนึ่งสำนักงานบัญชีนี่ได้เงินเดือน7,000
7,000นะ ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ
ได้น้อย
ได้น้อยเพราะว่าถือว่าคุณมาเรียนรู้เอา
เออ
ประสบการณ์ความรู้นะฮะ
เจ๊บได้เยอะกว่านะคะเจ๊บได้8,000
8,000เนี่ยคุณวุฒิปวส ใช่ไหมคุณวุฒิปวส
ไม่ได้ต่างกันเลย
แต่เขาก็ ทนอยู่ในสำนักงานบัญชีปีหนึ่งจริงๆปีหนึ่งนี่ยังไม่เจ๋งนะ ตามความรู้สึกของผมปีหนึ่งมันคือคุณยังแม้คุณจะทำครบรอบ1ปีแต่คุณยังไม่แน่นหรอก
ต้องอยู่กี่ปีคะอาจารย์
ต้องสัก3 ปี
อืม
3 ปีนี่ผมว่ากำลังดี
ค่ะ
ก็เหมือนที่เก็บชั่วโมง CPA กันนะก็ 3 ปีผมว่ามันเป็นปีแรกคุณยังไม่รู้หรอกคุณยังรู้แบบพอรู้
อืม ปีแรกถ้าสำหรับเจ๊ก็เรียนรู้งาน
เรียนรู้งานปีที่2เนี่ยมันเริ่มซ้ำทำซ้ำแล้ว
แล้วเข้าที่อืม
3เนี่ยมั่นใจแล้วออกมาได้
อืมอืม
นะปีแรกเนี่ยอย่างที่คุณบอกเลยว่ายังไม่มั่นใจเลยว่าจะรับทำได้ไหมแต่ก็รับทำแล้ว
อืม
ก็ปกติในการเป็นนักบัญชีก็ต้องอย่างเงี้ยนะหรือทุกๆอาชีพแหละฮะ
อืม
คุณจะไปรอความพร้อมว่าคุณพร้อมแล้วค่อยมาทำเองหรือค่อยจะลุยเนี่ยคุณก็จะบอกคุณยังไม่พร้อมเสมอ
ค่ะ
คุณต้องคิดว่าการที่คุณยังไม่พร้อมแล้วคุณเริ่มแล้วคุณก็เรียนรู้มันไปเรื่อยๆเนี่ย
ต้องเริ่มเลย ค่ะ
มันจะมีโอกาสให้คุณโตไว เพราะว่ารอพร้อมยาก อะไรที่มันพร้อมๆมันหายากอะฮะผมเองทำอะไรก็ตามผมยังไม่พร้อม 100% หรอกแต่ใจผมมาพร้อม 100% ไอ้ความรู้หรือประสบการณ์ค่อยมาเรียนรู้จากงานที่ได้มีโอกาสที่มีคนมาจ้างให้เราทำแล้วเราก็เรียนรู้มันไปศึกษาไป
อืม
ก็จะไปได้
ค่ะ
ขอแค่ใจกล้า
อืม
และมั่นใจในตัวเองนะฮะ ก็จะทำได้
ค่ะ
ท่านนี้ก็เป็นโมเดลที่เป็น เขาเรียกว่าโมเดลอะไร โมเดลอมตะอยู่แล้ว ที่ คุณจะ up ตัวเอง เปลี่ยนตัวเองไปอยู่ใน ที่ที่ใหม่ที่เงินเดือนหรือค่าจ้างที่สูงขึ้นเนี่ย คุณก็ควรจะต้องไปอยู่ในที่ที่คุณไปทำงานและพัฒนาความรู้ตัวเอง
ต้องไปทำงานหนักมาก่อน
ใช่ต้องไปทำงานหนักมาก่อน ก็ส่วนใหญ่แล้วก็คือไปทำงานอยู่ในสำนักงานรับทำบัญชีอิสระ หรือไปทำอยู่ในสำนักงานตรวจสอบบัญชีอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ อือฮึอือฮึ
อันนี้ก็คือเป็นที่บ่มเพาะของเราให้เรามีความรู้มากขึ้น มีประสบการณ์ มี connection มากขึ้น
ค่ะ
คุณก็จะมีโอกาสที่เพิ่มขึ้นในสายงาน
อือฮึ
ตั้งแต่รับเงินเดือนสูงขึ้นจากที่ใหม่ หรือไม่ก็มีโอกาสรับทำบัญชีอิสระด้วยตัวเอง
อืม
ก็ประมาณนี้
ค่ะ
และการที่คุณไปอยู่ในสำนักงานบัญชีเนี่ย มันก็ทำให้คุณมีเพื่อนที่เป็น นักบัญชีเหมือนกัน
อือฮึ
อาจจะแนะนำงานกันมา หรืออาจจะมีความสามารถเหนือคุณ คุณก็ไปชวนเขามาร่วมทำงานร่วมกัน คือคุณมีเครือข่ายอะ ถ้าเกิดคุณยังอยู่ในโรงงานอยู่เป็นพนักงานบัญชีในโรงงานอยู่ คุณก็จะมีเพื่อนของการเป็นพนักงานบัญชีในโรงงาน ซึ่ง ไม่รู้โลกภายนอกหรอก ก็จะทำงานอยู่ในโรงงานของตัวเอง
ก็เรารู้ก็รู้ภายในโรงงานนะคะอาจารย์
ก็รู้ภายในไง ก็รู้ภายใน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณไปอยู่สำนักงานบัญชี คุณก็จะรู้อีก feel หนึ่งที่รับทำบัญชีอิสระ
ค่ะ
แล้วเพราะคุณตั้งใจว่าคุณจะไปทำงานอิสระไง
อืมถ้าคุณจะไปทำงานรับทำบัญชีอิสระคุณก็ต้องมาอยู่ในสำนักงานทำบัญชีอิสระ
ใช่ คุณก็จะได้มีเครือข่าย มีเพื่อน มีประสบการณ์ มีความรู้
ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะ
อือฮึ
ก็ อันนี้ก็เอามาแชร์นะฮะ ท่านนี้ก็อยากจะเอาประสบการณ์มาแชร์ให้ผมฟัง
อืมก็เอามาบอกต่อเผื่อใครจะมีความ คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงแบบนี้บ้างแต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปลี่ยนยากนะ
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนยาก การตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนแปลงมันยากมาก
อืมมันลำบาก
ถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็ควรจะต้องเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เรายังเด็กๆ เพิ่งจะจบมาใหม่ทำงานมาไม่เกินสัก ยังอยู่ในช่วง3ปี5ปีเนี่ย คุณเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ
เพราะคุณยังเด็ก คุณยังมีรายจ่ายน้อยอยู่ สุขภาพคุณยังแข็งแรง คุณก็เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
อย่าไปเปลี่ยนแปลงตอนอายุเยอะๆ คุณจะเหนื่อยภาระเงื่อนไขในชีวิตคุณก็จะสูงขึ้น
อืม
ใช่ไหมฮะ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไวๆหน่อย
ค่ะ
รีบรู้จักตัวเอง รีบเรียนรู้อะไรมาเยอะๆ แล้วคุณจะได้ค้นพบตัวเองไวขึ้น อย่าไปรอให้ไอการค้นพบตัวเองมันมาจากปัจจัยแวดล้อมที่วิ่งมาชนคุณ
อืม
คุณต้องวิ่งไปชนมัน แล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณชอบอะไร คุณเหมาะกับอะไร คุณควรจะอยู่ที่ไหน อะไรจะเป็นที่ที่ทำให้คุณเติบโตได้นะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็สุดท้ายเขาก็บอกว่า อยากให้อาจารย์เนี่ยเอาคลิปมาลงเยอะๆนะคะ เพราะคลิปของอาจารย์มีประโยชน์กับหนูมากค่ะ แน่นอนฮะ คุณกำลังเป็นนักบัญชีหน้าใหม่กำลังรับทำบัญชีอิสระอยู่ หรือคุณกำลังจะเข้าสู่วงการบัญชีเนี่ย คุณต้องดูคลิปผมแหละฮะ เพราะว่า คลิปของผมเนี่ยจะไม่มีเขียนอยู่ในตำรา มันถูกกลั่นกรองมาแล้วจากตำราออกมาเป็นประสบการณ์จริงแล้วมาเล่าให้ฟัง เรื่องราวแปลกๆใหม่ๆเราคิดว่ามีประโยชน์มันอาจจะเป็นความรู้ใหม่ของเราที่เราคิดว่ามันดี
อืม
เราก็เอามาแบ่งปัน
อืม
ก็จะไม่มีข้อมูลไหนเลยนะฮะที่เรามาพูดเนี่ย คือแบบว่าเราไม่กักเอาไว้เราปล่อยหมด
คือเราก็เห็นว่ามันมีประโยชน์นะเราก็เอามาแชร์นะคะก็อยากจะให้ติดตามคลิปเราต่อไปอย่างนี้อีกเรื่อยๆ
มีประโยชน์ มีประโยชน์ใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับคลิปของผมลงไปตอนนี้ประมาณสัก 4,000 กว่าคลิป
<laughs> อือหือ
ผมก็หวังว่าไอ้คลิปพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นอมตะเหมือนกันก็คือ มันเป็นประโยชน์ เด็กยุคใหม่เยาวชนยุคใหม่ที่เป็นนักบัญชีหรือผู้ประกอบการได้มาเจอ ดูแล้วมันมีประโยชน์เขามันก็จะเป็นประโยชน์ต่อไป ที่คุณไม่ต้องไปเสียเวลาจะต้องไปค้นหาคำตอบเอง
ค่ะ
เราก็กลั่นกรองออกมาจากความรู้และประสบการณ์ของเราออกมาให้คุณเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นแล้ว คุณก็เอาเวลาที่เหลือที่คุณไม่ต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยไปทำอย่างอื่นให้มันพัฒนาตัวเองสูงขึ้นไปกว่าเดิม
ค่ะ
แล้ว เราก็เอาประสบการณ์ความถูกความผิดมาเล่าให้คุณฟังคุณก็จะได้ไม่ต้องเดินทางที่ผิดไปทางที่ถูกไปทางที่เหมาะที่ควรไปในที่ที่คุณชอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะไปได้ไว ไม่ต้องไปวนไงผมเนี่ยวนมานาน ผมก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์ที่ผมแบบผิดพลาดไม่สมบูรณ์ มาบอกให้คนอื่นในยุคใหม่ทำตาม แนวที่ดีกว่าผม จะได้ไม่ต้องมาเดินวนเหมือนผมอย่างเจี๊ยบนี่ก็ถือเป็นโมเดลหนึ่งที่ผมคิดว่าผมเนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถกลับไปย้อนแก้ไขอดีตได้แล้วผมก็ให้เจี๊ยบทำในสิ่งที่ผมเนี่ยทำไม่ได้ ก็เป็นตัวแทนของผมไปส่วนอื่นๆที่เราเจอประสบการณ์มาทั้งผมทั้งเจี๊ยบเจอมาเราก็จะเล่าให้คุณฟัง แล้วคุณก็เอาความรู้และประสบการณ์ของเราไปพัฒนาตัวเอง ให้ไปได้ไวกว่าเรา ใช่ไหมคุณได้สิ่งของเรามาแล้วที่เรากลั่นกรองมาแล้วคุณก็เอาของเราไปพัฒนาคุณให้ไวดีกว่า
ค่ะ
โอเคนะฮะคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักบัญชีใหม่ๆหรือคนที่กำลังเรียนจบบัญชีนะ
อืมเคยได้อยากได้เป็นแนวทาง
คุณจะได้ เป็นแนวทาง
ค่ะ